ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อบ้านสวนเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์นะพี่น้องวันจันทร์ที่16ธันวาคม67ลาวพัฒนาออก 734 601ครับเลขล่างก็ออก46เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับของพ่อบ้านสวนพี่น้อง นี่ครับวันจันทร์ที่16ธันวาคม2567ลาวพัฒนาพ่อบ้านสวน บนล่างวิ่งลูด7กับ6เน้นที่7พี่น้อง7บัวมามา6เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับส่วนจับคู่พี่น้องมี6 4ด้วยพี่น้องเด้อเข้า เลขล่างออก4 6นะครับ เข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอามือนี้พ่อแต้มพามาติดตาม ต่ออีกนะครับ ครับกับลาวพัฒนาพ่อบ้านสวนพี่น้อง ครับไปเบิ่งน้ำกันนะพี่น้องเนาะ ไกลๆจังหน่อยพี่น้อง ครับ วันพุธนะพี่น้องเนาะ ครับลาวพัฒนาพ่อบ้านสวนพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง เตรียมมันก่อน บนล่างวิ่งรูด9กับ3นะพี่น้อง9กับ3เน้นที่9นะครับ ครับส่วนจับคู่พี่น้อง92 93 94 97นะครับ32 34 35 37นะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ ครับพ่อเพิ่นเน้นให้3หางพี่น้อง ครับตัวที่บ่เน้นเฮามักเข้ากับพิจารณามึงเอาเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมากะตัวเน้นบ่เข้าเนาะครับเนาะ ครับมาเบิ่งเลข3ตัวนํพี่น้อง7 7 3 7 3 4 9ครับ9 7 7นะพี่น้อง ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับวันพุธที่ 18 ธันวาคม 2567 ลาวพัฒนาพ่อบ้านสวน บนล่างวิ่งลูด 9 กับ 3 เน้นที่ 3 โอเน้นที่ 9 พี่น้อง ครับจับคู่ 92 93 94 97 32 34 35 37 ครับเน้น 94 97 37นั่นพี่น้องเนาะ ครับเลข 3 ตัวก็7 3 7 3 4 9 9 7 7นะพี่น้องเนาะ เอามักชอบตัวใดก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อบ้านสวนเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ขอทุกคนนะครับเด้อโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม